สวัสดีครับ siamblackbox.com วันนี้ขอแนะนำกล้องติดหน้ารถยนต์ N2 Little Boy มาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้จะมีจอ LCD 1.5 นิ้วที่ตัวกล้องเลยนะครับ เราดูภาพที่ตัวของกล้องได้เลย เป็นกล้อง Full HD นะครับ มุมเลนส์กว้างถึง 120 องศา มีระบบกันแสงแยงตา มี memory ในตัวครับ อันนี้เป็นสเปคด้านข้างคร่าวๆนะครับ เราสามารถที่จะดูภาพตั้งแต่ระบบ VGA ไปถึง Full HD เลยนะครับ ภาพชัดแจ๋วเลยครับผม นี่เรามาที่ตัวกล้องก่อน โอเค ด้านหน้าครับผม ด้านหน้าจะประกอบไปด้วยชุดเลนส์ของเขานะครับ ตัวกล้องค่อนข้างเล็กครับ ติดตั้งถือว่าเป็นกล้อง HD ที่ตัวเล็กแล้วติดตั้งใช้จริงไม่เกะกะนะครับ มันจะทำให้ไม่บดบังทัศนียภาพในการมองของเรา ช่องเสียบ SD card ด้านหลังเป็นจอ LCD ขนาด 1.5 นิ้ว มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วก็ปุ่มควบคุมต่างๆ ครับผม ตัวนี้เป็นตัวเบสเราสามารถหมุนถอดตัวนี้ออกได้นะครับ เวลาเราจะเก็บกล้องเอากล้องมาดูถอดง่าย ติดตั้งง่าย ช่องเสียบสาย HDMI HDMI ก็คือรองรับนะครับ โอเค มาดูว่าประกอบไปด้วยอุปกรณ์อื่นๆอะไรบ้าง สาย USB ตัวพอร์ตตัวนี้สามารถที่จะต่อภาพนะครับ ดูเข้ากับโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ เราดูภาพผ่านโน้ตบุ๊กได้ เก็บเซฟไฟล์ เซฟข้อมูลเราได้ พอร์ตชาร์จนะครับ ตัวนี้เราชาร์จได้ครับ ชาร์จเราก็เสียบทางด้านบนนะครับ เสียบทางชุดด้านบนตรงนี้นะครับ เข้าเป็นตัวชาร์จ แล้วฝั่งซ้ายตรงนี้เราก็เอามาเข้ากับตัวที่เสียบบุหรี่แล้วเข้าที่หน้ารถยนต์ของเราในการชาร์จ คลิปในการติดตั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็น 3M เป็นเบสที่เราไปยึดกับกระจกอีกทีหนึ่งแล้วเวลาเราจะถอดกล้องเราก็แค่ดันตัวนี้ปุ๊บเราก็ถอดกล้องอย่างง่ายดาย คู่มือภาษาอังกฤษครับผม มีวิธีการใช้งานความละเอียด ถือว่าเป็นกล้องที่ตัวเล็กและภาพคุณภาพระดับ HDMI เป็นกล้องที่น่าใช้งานมากนะครับ วันนี้ขอจบการแนะนำสินค้า N2 เพียงเท่านี้ นึกถึงกล้องติดรถยนต์นะครับ นึกถึง Siam Black Box ขอบคุณครับผม